เอาละกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับวิดีโอนี้เราจะต่อเนื่องกันเลยครับกับเรื่องราวของ Dark Souls สาม The Ringed City episode ที่ ห้า ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับ Midir มังกรผู้ที่ถูกความมืดครอบงำครับ แล้วก็จาก episode ที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงคำขอของชีราเพื่อให้ Ashen One นั้นไปจัดการกับ Midir ไปแล้วนะครับฉะนั้นวิดีโอนี้ก็ต่อเนื่องไปเลยจากข้อมูลเดิมที่เรารู้ว่า Midir นั้นเป็นทั้งทายาทของมังกรโบราณแล้วก็อีกทั้งยังเป็นสหายรักของชีราด้วยครับโดยมันมีประเด็นน่าสนใจหลายข้อด้วยกันนะครับจากการบอกเล่าของชีราว่า Midir นั้นเคยต่อกรกับความมืดมาก่อนทว่าอาการบาดเจ็บของเขานั้นทำให้เขาต้องล่าถอยแล้วก็มายัง Ringed City เพื่อทำการอารักขาดูแลองค์หญิงฟีเลนอร์พร้อมกับชีราครับฉะนั้นมันก็ตีความได้ว่ามังกรโบราณนั้นอาจจะไม่ได้หมดไปจริงๆอย่างน้อยก็ Midir นะครับที่เป็นหนึ่งในทายาทของพวกมันทว่ามังกรที่เคยเป็นศัตรูกับกวินนั้นกลายมาเป็นพรรคพวกของพวกเขาได้ยังไงและเรายังสามารถตีความได้อีกเรื่องด้วยนั่นก็คือแม้ Midir ที่เป็นถึงมังกรโบราณก็ยังต้องยอมสยบต่อความมืดของ Dark Souls ครับถึงแม้ Midir จะเป็นบอสเสริมแต่ก็ต้องยกให้เขาเป็นบอสที่ยากที่สุดใน ดี แอล ซี ครับซึ่งเมื่อเอาชนะเขาได้นะครับไอเทมที่เขา drop จะมีด้วยกันสองชิ้นด้วยกันชิ้นแรกก็คือ Spear of the Church ซึ่งจะเป็น key item เพื่อเข้าสู่ Covenant Spear of the Church นะครับที่มีหน้าที่ปกป้ององค์หญิงฟีเลนอร์ซึ่งเราจะถูก summon โดย Judicator Argo เพื่อจัดการกับทุกคนที่รุกล้ำเข้ามาภายในอาณาเขตของโบสถ์หรือว่าพูดง่ายๆก็คือให้เราเป็นบอสขัดขวางคนอื่นๆในฉากก่อนที่จะถึงฟีเลนอร์นั่นเองครับและไอเทมชิ้นที่สองซึ่งจะเป็นไอเทมที่บอกประวัติและก็คำถามที่เราได้ตั้งเอาไว้ในตอนต้นว่า Midir นั้นได้กลายมาเป็นฝ่ายเดียวกับกวินได้ยังไงนั่นก็คือ Soul of Dark Eater Midir นะครับซึ่งมีคำอธิบาย Soul บอกว่า Midir ผู้เป็นทายาทของ Archdragon นั้นถูกชุบเลี้ยงโดยเหล่าเทพเจ้าและจากการที่ Midir มีชีวิตอมตะเขาจึงได้รับหน้าที่ทำสงครามกับความมืดที่ไม่มีวันจบสิ้นหน้าที่ที่เขาจะไม่มีวันละทิ้งแม้เทพเจ้าจะล้มตายไปหมดแล้วก็ตามฉะนั้นก็แปลว่าเมื่อสงครามระหว่างกวินและมังกรโบราณนั้นจบลง Midir ในตอนนั้นก็อาจจะเป็นมังกรตัวน้อยๆที่ได้รับการไว้ชีวิตจากกองทัพของกวินก็ได้ครับและพวกเขาได้ทำการชุบเลี้ยงเขาขึ้นมาเพื่อหวังผลจากการมีชีวิตอมตะของเขานั่นเองนอกจากนี้ soul ของเขายังช่วยยืนยันต้นกำเนิดของเขาว่าเป็นทายาทของมังกรโบราณจริงๆนั่นก็คือ Old Moonlight นะครับซึ่งเป็นเวทมนต์ที่มีคำอธิบายบอกว่าเวทมนต์นี้มีความคล้ายคลึงกับของซีดมังกรไร้เกล็ดมากๆด้วยครับยังไงก็ตามนะครับ Midir ที่ต่อสู้กับความมืดมายาวนานก็คงจะไม่ต่างจากอาร์โทเรียสที่ในที่สุดความมืดก็ได้ครอบงำและก็เป็นฝ่ายมีชัยซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่า Midir นั้นถูกครอบงำโดยสมบูรณ์เมื่อเขามายัง Ringed City กับชีราแล้วครับทว่าความมืดรูปแบบไหนที่ Midir ต้องต่อกรด้วยกันแน่คงต้องติดตามกันต่อนะครับซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะหาคำตอบให้คุณผู้ชมได้และคุณผู้ชมที่มีคำตอบอยู่ในใจแล้วอย่าเพิ่งเฉลยนะครับเอาล่ะวิดีโอนี้ผมก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะเอาล่ะพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ